เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ควรวางแผนเรื่องใช้จ่ายให้ดี เพราะช่วงนี้รายได้ไม่แน่ไม่นอน แต่รายจ่ายยังคงเท่าเดิม เรื่องของการงานมีโอกาสจะประสบความสำเร็จในเป้าหมายเล็กๆ ส่วนเป้าหมายใหญ่ก็ยังต้องรอต่อไปอีกสักพัก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ เริ่มสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่อง เริ่มคิดไปคนละทิศคนละทาง ส่วนคนโสดจะหวังในเรื่องของความรักไม่ได้เลยในตอนนี้ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีโอกาสมีรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆเข้ามาในช่วงนี้ เรื่องของการงาน หากมีงานค้างต้องรีบสะสางเพราะจะมีงานใหม่เข้ามาให้คุณรับผิดชอบอยู่เรื่อยๆ เรียกว่างานเข้ามาอย่างต่อเนื่องแบบที่ไม่มีเว้นวรรคกันเลยก็ว่าได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี แม้ว่าจะทะเลาะกันบ้าง แต่ใจก็ยังรักกันอยู่ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์จะพบเจอคนที่ไม่จริงใจเข้ามาในชีวิต สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน โดยภาพรวมแล้วจะราบรื่นดี แต่ก็คงยังไม่เสถียรสักเท่าไหร่ ทางที่ดีควรสำรองเงินไว้ก็จะดี เรื่องของการงานอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานร่วมกับคนหมู่มากนิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับขั้นเป็นปัญหาหนักแต่อย่างใด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่จะเป็นทั้งเพื่อนคู่คิดและคู่ชีวิตของคุณ ส่วนคนโสดมีคนดีเข้ามาแต่ยังไม่ใช่คนที่คุณสนใจในช่วงนี้ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน หากคิดจะลงทุนก็อย่าใจร้อน ควรศึกษาข้อมูลให้แน่ใจเสียก่อนที่จะตัดสินใจลงทุน เรื่องของการงาน หากทำงานอะไรในช่วงนี้จะต้องใช้เวลาและความอดทนอย่างมาก เพราะจะไม่สมหวังแบบทันทีทันใด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความรักค่อนข้างห่างเหินตามกาลเวลาที่เลยผ่านไป ส่วนคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักแท้เสียที สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินดี เพราะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องของการงาน อุปสรรคปัญหาต่างๆจะลดน้อยลง ความสำเร็จเริ่มปรากฏขึ้นเรื่อยๆ และมีโอกาสจะสมหวังในเรื่องของการงานอย่างมาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ต่างคนต่างช่วยเหลือกันก่อร่างสร้างตัวสร้างอนาคตไปด้วยกัน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนมารัก ซึ่งเป็นคนที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน ควรเก็บเงินสำรองไว้ เพราะอีกไม่นานจะมีเหตุให้คุณต้องใช้จ่ายเงินแบบกระทันหัน เรื่องของการงานช่วงนี้การทำงานร่วมกับคนหมู่มาก อาจเป็นเรื่องลำบากสำหรับคุณ ทางที่ดีควรอดทนเข้าไว้ เพราะอีกไม่นานก็จะดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักเริ่มไม่ค่อยเหมือนเดิม ส่วนคนโสดในใจยังห่วงแต่เรื่องงานและครอบครัว จนไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องของความรัก สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน พยายามอย่าไปเกี่ยวข้องเรื่องเงินเงินทองทองกับคนรู้จัก มิฉะนั้นอาจจะเสียมิตรภาพได้ เรื่องของการงานมีเกณฑ์เจริญก้าวหน้าอย่างมากในช่วงนี้ เมื่อเทียบกับช่วงก่อนหรือช่วงที่ผ่านมา แม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหามาขัดข้องบางอย่าง แต่สุดท้ายก็จะประสบความสำเร็จได้ตามใจปรารถนา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก ส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามารักเข้ามาชอบ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเปิดใจรักในครั้งนี้หรือเปล่า ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ